ตั้ง KPI ให้เหมาะสมในแต่ละช่วงของ Funnel การตลาดดิจิทัลครับ แต่ก่อนที่จะฟังเนื้อหาวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ Creative Talk ด้วยนะครับผม หลายๆคนนะครับเวลาทำ Digital Marketing เนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องของ KPI ของการขายของเนี่ยเป็น KPI หลักเพียงอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้แนะนำนะครับว่าเราจะตั้ง KPI ในการทำการตลาดดิจิทัลอย่างไรเนี่ยเราก็เลยต้องอ้างอิงเรื่องของ Funnel การตลาดครับ ก็คือเรื่องของการมี Awareness upper funnel ข้างบนครับ ตรงกลางก็คือ Consideration แล้วก็ด้านล่างสุดของ funnel นะครับก็คือ conversion นั่นเองนะครับ เริ่มที่ upper funnel กันก่อนนะครับ ก็คือช่วงที่เราทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้รู้จักสินค้าและบริการของเราแล้วก็แบรนด์ของเรานะครับ ให้รู้ว่ามีสิ่งนี้เนี่ยที่เรานำเสนอในโลกใบนี้ด้วยนะครับ เป็นช่วงการสร้าง awareness หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือการให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยค้นพบสินค้าแล้วก็แบรนด์ของเราครับ ดังนั้นถ้าเราต้องตั้ง KPI สำหรับช่วง funnel ด้านบนสุดนะครับ ก็ต้องตั้ง KPI ที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงนั่นเองนะครับ ต่อมาครับตรงกลาง funnel ครับหรือว่าช่วงที่เป็น consideration หรือ interest นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่กลุ่มเป้าหมายนะครับได้รู้จักแบรนด์และสินค้าของเราแล้วนะ แล้วต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าสินค้าและแบรนด์ของเราเนี่ยสามารถนำเสนออะไรให้กับพวกเขาได้นะครับ ดังนั้นครับถ้าจะตั้ง KPI สำหรับช่วง funnel ตรงกลางนะครับ ก็ต้องเป็น KPI ที่เกี่ยวข้องกับปฏิสัมพันธ์ที่กลุ่มเป้าหมายมีกับแบรนด์ของเราครับ มาถึงด้านล่างสุดของ funnel นะครับก็คือช่วงของ conversion ครับเป็นช่วงที่เกิดยอดขาย หรือว่าเกิด action ต่างๆ ที่มีประโยชน์กับธุรกิจของเรานะครับ อย่างเช่น การลงทะเบียนชื่อแล้วก็ข้อมูลติดต่อกลับนะครับ เพื่อให้เซลล์เนี่ยติดต่อกลับไปสำหรับวงการอสังหาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของ KPI ในการทำ conversion นะฮะดังนั้น KPI หลักในช่วง conversion ก็มีตั้งแต่เรื่องของ ยอดขายครับ purchase เรื่องของ leads หรือยอดคนลงทะเบียนนะครับ เรื่องของ cost per purchase cost per lead แล้วก็ conversion rate หรือว่า CR ครับ และนี่ก็เป็นการตั้ง KPI นะครับ เพื่ออ้างอิงกับตัว funnel ต่างๆ ของการทำการตลาดดิจิทัลนะครับ ลองเอา KPI เหล่านี้ไปตั้งในการทำแคมเปญของคุณดูนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ